นะครับรับท่านหมู่ที่หนึ่งได้เลยนะครับ ครับผม ทางสลับ
ท่านสมุนจากท่านช่วย นะคะตรวจสอบในส่วนของลูกบ้าน
รับคนละซอง ท่านใดที่มีคูปองอยู่ในมือตอนนี้ครับมีไหมครับ ไม่สับสนแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าให้เราลุกมารับกรุณายกมือขึ้นหน่อยครับ ไม่มีเนาะ หมู่หนึ่งเพิ่งมา ตัวแทนที่แจกซองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลำดับที่ 21 หมู่ที่ 1แถวที่ 4 รอสักครู่นะครับแถวที่ 4 และสะดวกนะครับให้ทางตัวแทนเป็นผู้ส่งมอบซอง ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบแล้วครับ ก็เป็นญาติจริงๆที่มารับครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คืออาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้พิการที่มา ส่งให้กับพ่อพี่น้องชาวตำบล ในเมืองนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
นะครับ พี่น้องเด้อพี่น้องผมก็อยู่ที่ อยู่นั่น บ่ได้ไปไกลผมแต่อยู่คนที่เขาแต่ไหนแต่ไร นะครับแต่ไหนแต่ไร ไม่ขาดไม่เว้น เพียงแต่ว่านะครับจะให้ถูกต้อง นะครับ
หนึ่งที่นำ งบประมาณมาสู่เทศบาลตำบล
งานบุญพระเวทที่วัดสว่างโนนเพียงนะคะ ก็ เป็นความสุขแบบหนึ่งนะคะที่เราได้มีการ ได้โปรยทานได้มีการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับชุมชนเขาได้ถึงแม้เงินไม่มากนะ เขาก็มีความสุขกับการที่ได้รับเงินนี้ไปนะคะค่ะแต่ทุกๆปีเราก็จะใช้โปรยกันเดินไปแล้วก็โปรยแล้วก็ให้เขา มารับมาแย่งกันอะไรเงี้ยนะมันปีนี้มันเกิดสถานการณ์เรื่องโควิดเนี่ยนะคะ ก็เลยมาคิดกันว่าเราใช้แจกอย่างนี้นะคะแต่ขณะที่เดินไปเนี่ยถ้าเขามีการรับไม่ต้องมาแย่งกันเราก็จะให้ ก็ ถือว่าเป็นงานบุญที่ เราสืบเนื่องกันมานานหลายเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปีก็แล้วกันนะคะ สิ่งใดที่ดีๆเราก็อนุรักษ์ไว้ มีอะไรถาม
คุณแม่เองก็ยังคงเหนียวแน่นโดยเฉพาะกับที่วัดแห่งนี้ก็คงมาเป็นประจำทุกปี
ค่ะมาทุกปี เนื่องจากว่าไปที่ไหนก็คือไปหมดไปแล้วก็เราก็จะไปทำบุญเรื่อยๆ เราก็มีความสุขดีการที่ มาเล็กๆน้อยๆกันและกัน